ร่วมเผยแผ่ธรรมะโดย My Vacation ท่องโลกท่องธรรมสุขสบายกับ My Vacation
หลวงพ่อครับคำถามจากคุณผู้ชมใน YouTube นะครับ อยากทราบว่า พระดูดวงให้ฆราวาส ผิดวินัยสงฆ์ไหมครับ
ผิดหรือไม่ผิดเนี่ยขอตอบตามหลักฐานก่อน
ครับ
หลักฐาน ศีลพระใน227ข้อเนี่ย ไม่มีข้อใดห้ามเรื่องนี้
อ๋อ
อันนี้ตอบตามหลักก่อน
ครับ
ทีนี้มาตอบตามความจริงทีนี้ การดูดวงหรือการทำนายทายทักเนี่ยเป็นวิชาวิชาหนึ่งเป็นศาสตร์หนึ่ง ซึ่งมีมาก่อนครั้งพุทธกาล
อืม
เรียกว่าวิชาโหราศาสตร์
มีอยู่จริงๆ
มีอยู่ก็มีหลักฐานปรากฏว่าหลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้แล้ว3วัน5วัน
อ่า
ก็ พระเจ้าสุโธทนะก็เชิญพราหมณ์108ก็ไปทำนายทายทักลักษณะพระกุมารน้อยนี่ไงก็มีหลักฐานปรากฏชัดเจน
อืม ครับ
เดรัจฉานวิชาคืออะไร อะไรคือเดรัจฉานวิชา มหาราช อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตด้วยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้ คือทำนายว่าจักมีจันทราคาตจักมีสุริยคราส จักมีนักษัตริย์คราส ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จะโคจรถูกทาง ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จักโคจรผิดทาง ดาวนักษัตริย์จักโคจรถูกทาง ดาวนักษัตริย์จักโคจรผิดทาง จักมีอุกาบาตจักมีดาวหางจักมีแผ่นดินไหว จักมีฟ้าร้อง ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักษัตริย์จักขึ้นจักตกจักมัวหมองจักกระจ่าง จันทรคราสจักมีผลเป็นอย่างนี้สุริยคราสจักมีผลเป็นอย่างนี้ นักษัตริย์คราสจักมีผลเป็นอย่างนี้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โคจรถูกทางจักมีผลเป็นอย่างนี้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โคจรผิดทางจักมีผลเป็นอย่างนี้ ดาวนักษัตริย์โคจรถูกทางจักมีผลเป็นอย่างนี้ ดาวนักษัตริย์โคจรผิดทางจักมีผลเป็นอย่างนี้ มีอุกาบาตจักมีผลเป็นอย่างนี้ มีดาวหางจักมีผลเป็นอย่างนี้ แผ่นดินไหวจักมีผลเป็นอย่างนี้ ฟ้าร้องจักมีผลเป็นอย่างนี้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักษัตริย์ขึ้นตกมัวหมองกระจ่างจักมีผลเป็นอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้ คือทำนายว่าจักมีฝนดีจักมีฝนแล้งมีอาหารหาได้ง่าย จักมีอาหารหาได้ยาก จักมีความเกษมจักมีภัยจักเกิดโรค จักมีความสำราญหาโรคไม่ได้ หรือคำนวณฤกษ์ยามคำนวณดวงชะตา บวงสรวงพระอาทิตย์ บวงสรวงท้าวมหาพรหม ร่ายมนต์พ่นไฟ ทำพิธีเชิญขวัญ ทำพิธีปลูกเรือน ทำพิธีบวงสรวงพื้นที่ พ่นน้ำมนต์รดน้ำมนต์